เมื่อประมาณ 2-3 ปีที่แล้วนะครับผมเคยได้ทำสมุดโน๊ตสร้างวินัยเล่มนี้ขึ้นมา แล้วมันก็กลายเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดในช่องเราภายในเวลาแค่แป๊บเดียว และข่าวดีก็คือมันกลับมาแล้วครับผมพร้อมลูกเล่นใหม่ที่เยอะกว่าเดิม ผมเป็นคนหนึ่งครับที่เชื่อในเรื่องของการทำสินค้าที่ฟังก์ชันไม่ต้องเยอะ แต่ว่าเกิดมาเพื่อทำหน้าที่แค่ไม่กี่อย่าง และทำได้ดีมากๆในหน้าที่ของมัน และสมุดโน๊ตสร้างวินัยอันนี้นะครับมันเกิดมาเพื่อทำให้คุณได้ยึดติดกับเป้าหมายตัวเองอย่างเหนียวแน่น เป็นเวลา 1 ปีเต็ม ตามชื่อสมุดโน๊ตสร้างวินัยเลย โดยในเล่มนี้นะครับแค่ตรงหน้าปกก็จะเห็นแล้วว่ามันมีช่องเยอะๆแบบนี้ใช่ไหม โดย 1 ช่องครับจะเป็นตัวแทนของ 1 วัน และหน้านี้มี 366 ช่องก็คือ 1 ปีเต็มๆพอดีเลย พอเปิดเข้ามาด้านในครับ มันจะชวนคุณจินตนาการถึงชีวิตของคุณอีก 1 ปีต่อจากนี้ ว่าหลังจากคุณใช้สมุดเล่มนี้จบชีวิตคุณจะเป็นยังไงบ้างอ่ะคุณก็เขียนไปได้เลย บรรลุเป้าหมายอะไรได้บ้าง ชีวิตจะเป็นยังไง มีรางวัลอะไร วันนั้นทำอะไรอยู่ และพอคุณได้ใช้จินตนาการได้ดื่มด่ำกับเป้าหมายกับความรู้สึกเรียบร้อยแล้ว ในหน้าต่อไปครับ มันจะมาชวนคุณตั้งเป้าหมายจริง ๆ แล้วว่า 1 ปีต่อจากนี้ 10 เป้าหมายที่คุณจะโฟกัส มีอะไรบ้าง และจะเห็นได้ว่ามันคือ 1 ปีต่อจากนี้คือ 1 ปีต่อจากวันที่เริ่มใช้เล่มนะครับ หมายความว่ามันไม่จำเป็นต้องเป็นตอนต้นปีก็ได้ คุณไม่ต้องซื้อเล่มนี้หรือใช้เล่มนี้ในเดือนมกราเท่านั้น คุณจะเริ่มใช้สมุดนี้ตอนไหนก็ได้ เพราะสมุดโน๊ตสร้างวินัยเป็นตัวแทนของเป้าหมาย ไม่ใช่ตัวแทนของปีพศหรือว่าปีคศ ส่วนหน้าถัดไปครับ อันนี้คือไฮไลท์เลยนะ เพื่อให้ทุกคนได้ไปถึงเป้าหมายและโฟกัสกับมันได้ 1 ปีเต็มๆเนี่ย ผมได้ทำแบบฝึกหัดทบทวนตัวเองในรูปแบบของการทำสมาธิมาให้ด้วยครับ ถ้าเกิดระหว่างที่เขียนเขียนไปผ่านไปแล้ว 30 วัน 100 วัน 200 วัน แล้วต้องการความช่วยเหลือเมื่อไหร่ ให้กลับมาที่หน้านี้ แล้วคุณก็แค่สแกน QR code ครับ ซึ่งในนี้จะเป็น QR code ปลอม แต่พอคุณได้เล่มจริง คุณจะได้ QR code จริงไป หลังจากนั้นก็หลับตาทำสมาธิ แล้วก็ฟังเสียงของผมไปในแต่ละอัน ซึ่งผมบอกเลยว่าแบบฝึกหัด 4 อันในหน้านี้ไม่ใช่แค่การทำสมาธิธรรมดาหายใจเข้าหายใจออกนะ แต่ว่าสคริปต์ที่ผมเขียนมาในแต่ละอันให้คุณได้นั่งฟังเนี่ย มันจะพาคุณคิด พาคุณจินตนาการ พาคุณทบทวน และก็พูดคุยกับตัวเองจนลืมตาขึ้นมากลายเป็นอีกคนได้เลย มีทั้งแบบฝึกหัดสำรวจตัวเอง จินตนาการถึงเป้าหมาย ทบทวนตัวเอง รวมไปถึงแบบฝึกหัดในการสร้างวินัยผ่านการทำสมาธิเลยด้วยซ้ำกว่าจะผ่านไป 1 ปีครับ มันไม่ง่ายแน่นอน เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ติดขัด ทุกครั้งที่มันอึดอัดรู้สึกว่าต้องต่อสู้ กลับมาหน้านี้ แล้วมาลุยกันต่อ ทีนี้ครับก็จะเข้าสู่ part ของการจดบันทึกในแต่ละวันและ 1 หน้าครับผมเท่ากับ 1 วัน จบในหน้าเดียว จะใช้เวลาเขียนมากน้อยก็แล้วแต่คน ซึ่งปัญหาหลักที่ผมเจอนะครับของคนที่เริ่มอยากเขียนบันทึกก็คือ ไม่รู้จะเขียนอะไรดี แล้วสุดท้ายก็ล้มเลิกไปใช่ไหมไม่ได้เขียนจนติดเป็นนิสัยสักทีไม่ต้องห่วงครับ ผมก็เลยทำมาให้แล้วในนี้ครับมีไกด์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ถูกออกแบบมาสำหรับเพื่อทบทวนตัวเอง และสร้างวินัยในการไปถึงเป้าหมายโดยเฉพาะ เริ่มแรกมาคุณก็เขียนวันที่ก่อน แล้วก็มาสำรวจตัวเองสิวันนี้ได้ดูแลตัวเองด้านสุขภาพ ด้านความรู้และด้านความสุขหรือยังเป้าหมายเราในทุกวันครับเราต้องแตะให้ครบ 3 ด้านให้ได้ หลังจากนั้นก็มาดูซิ Daily Success วันนี้มีความสำเร็จเล็กๆ น้อยๆ อะไรเกิดขึ้นบ้าง ซึ่งอันนี้สำคัญมากๆเลยนะ จะได้ไม่กดตัวเองกัน ไม่ใช่ทุกวันที่เราจะเป็นฮีโร่ ไม่ใช่ทุกวันที่เราจะสำเร็จเรื่องใหญ่ๆทำเรื่องสำคัญได้ แต่อย่างน้อยครับทุกๆวันมันต้องมีเรื่องที่คุณสำเร็จสักหน่อยแหละวะวันนี้ฉันสามารถชนะใจตัวเองในการไม่กินขนมหวานได้ วันนี้ฉันชนะใจตัวเองในการเอาตัวเองลุกมาวิ่งได้ วันนี้ฉันชนะใจตัวเอง ฉันสามารถทำอย่างงู้นอย่างนี้งั้นได้ ความสำเร็จเล็กๆน้อยๆในแต่ละวัน คุณเขียนมันลงมาให้หมดครับ ห้ามข้ามแม้แต่วันเดียวเลยนะ ไม่งั้นคุณจะเผลอกดตัวเองแล้วไม่รู้ตัวว่าชีวิตคุณมันไม่มีค่าหรือตัวคุณมันไม่มีความหมาย คุณสำเร็จในทุกๆวัน จากนั้นก็มาส่วนของในการรีวิวในแต่ละวันครับ เหมือนเขียนไดอารี่ทั่วไปเลย วันนี้เป็นยังไงบ้าง เจออะไรบ้าง มีเรื่องสำคัญอะไรไหม แล้วก็มาสรุปบทเรียนที่ได้รับในแต่ละวันครับ อันนี้คิดนานหน่อยได้ ใช้เวลาหน่อยได้ แต่อยากให้ทุกวันมีการสรุปบทเรียนที่ได้เรียนรู้ ถ้าวันไหนคิดไม่ออกจริงๆ ให้เลือกคำคมที่ชอบสักหนึ่งคำคมมาใส่ก็ได้ครับ 366 วันก็ 366 คำคมเข้าไปแล้ว หลังจากนั้นก็มาเขียนสิ่งที่เก่งขึ้นครับ ความรู้ใหม่ที่ได้ในวันนี้ สิ่งที่เราทำได้ดีขึ้นในวันนี้ สิ่งที่เราได้เรียนรู้ในวันนี้ เขียนลงมาให้หมดครับ ใน 1 วันเราเรียนรู้สิ่งใหม่ทุกวันอยู่แล้ว อย่างน้อย 1 อย่าง เขียนมาให้ได้ คิดให้ออก เค้นมาให้ได้ครับ และพอลงมาก็จะเป็นส่วนของการเขียนขอบคุณ คุณจะเขียนขอบคุณอะไรก็ได้ครับ ตรงนี้หน้าที่มันคือเพื่อฝึกให้คุณถ่อมตัวในทุกๆวัน แล้วก็หัดยินดีกับสิ่งที่มีให้เป็น ขอบคุณที่ยังมีลมหายใจ ขอบคุณที่มีเตียงนุ่มๆให้นอน ขอบคุณที่ฉันมีกล้องตัวนี้ ขอบคุณที่ฉันยังมีเพื่อน มีคนให้รัก มีคนให้คุยด้วย อย่าลืมครับว่าในสมุดโน๊ตสร้างวินัยทุกๆเล่ม เรากำลังจะพิชิตเป้าหมาย เรากำลังจะเติบโตมากขึ้นในทุกๆเล่ม เพราะฉะนั้นถ้าไม่มีตรงนี้ ถ้าไม่ฝึกขอบคุณ ไม่ฝึกยินดีกับสิ่งที่มี อีโก้จะตามมาแน่นอนครับ ในทุกเล่มที่คุณใช้ไป ในทุกปีที่คุณเติบโตขึ้น ส่วนพื้นที่อิสระตรงด้านข้างนี้ครับ คุณจะเขียนอะไรก็ได้เลย อาจจะเป็นการเขียน affirmation เฮ้ย ฉันทำได้ ฉันมีเงิน ฉันเป็นอิสระ หรือการตอกย้ำเป้าหมาย จะบ่น จะวาดรูป จะเขียนเป้าหมาย เขียน dream board เขียนอะไรก็ได้เลยครับตรงนี้ เป็นพื้นที่อิสระในแต่ละวัน เพราะว่าในทุกวันมันอาจจะมีเรื่องฟุ้งซ่านเรื่องตกตะกอนในใจที่คุณยังไม่ถูกระบายออกไป แล้วแบบฝึกหัดที่ทำมาในแต่ละข้อเนี่ย มันยังไม่มากพอที่ทำให้คุณระบายไปให้หมด คุณระบายมันออกมาในพื้นที่อิสระตรงนี้ครับ มันจะช่วยคุณได้ จบเท่านี้ครับ 1 หน้า 1 วันใช้เวลาแค่ไม่กี่นาที พอคุณเขียนจบ 1 หน้าปุ๊บ คุณก็กลับมาที่หน้าปก แล้วก็กาเข้าไป 1 ช่องตรงนี้ปั๊บ เป็นตัวแทน 1 วัน พอคุณเขียนทุกหน้า 366 หน้า ก็ 366 วัน พอคุณเขียนถึงวันสุดท้าย คุณก็จะจบที่ช่องสุดท้ายที่เล่มนี้พอดี นับเป็น 1 ปีเต็มที่คุณโฟกัสกับเป้าหมายในเล่มนี้ และพอมาถึงหน้าสุดท้ายครับ เราก็จะมาฉลองการจบเล่มนี้ด้วยการทบทวนความรู้สึกของปีหนึ่งที่ผ่านมา แล้วก็มาตอบคำถาม 3 ข้อว่าสิ่งที่ทำได้ดีแล้วในเล่มนี้มีอะไรบ้าง สิ่งที่อยากทำให้ดีขึ้นในเล่มถัดไปมีอะไร แล้วก็เขียนขอบคุณตัวเองสักหน่อยครับที่ผ่านทุกอย่างในเล่มนี้ไปได้ เป็นอันจบสมบูรณ์ 1 เล่มสำหรับสมุดโน๊ตสร้างวินัยอัน ถ้ายังไม่ถึงเป้าหรือมีเป้าหมายอื่นอยากจะลุยต่อ ก็มาลุยกันต่อในเล่มถัดไป อย่างที่บอกครับสมุดโน๊ตสร้างวินัยอันนี้ไม่ต้องซื้อตอนต้นปี จะซื้อตอนไหนก็ได้ใช้ตอนไหนก็ได้ เพราะเล่มนี้ไม่ใช่ตัวแทนของวันขึ้นปีใหม่ ไม่ใช่ตัวแทนของเดือนมกราคม แต่มันคือตัวแทนของคุณที่จะโฟกัสกับเป้าหมายอะไรสักอย่างในอีก 1 ปีต่อจากนี้ จะซื้อให้ตัวเองหรือซื้อให้เป็นของขวัญสำหรับคนที่อยากพัฒนาตัวเองไปด้วยกันก็ได้ และแน่นอนครับทุกคนที่ซื้อสมุดโน๊ตสร้างวินัยไป ผมจะส่งลิงก์เข้าร่วมกลุ่มพัฒนาตัวเอง ที่จะมาแบ่งปันการเติบโตไปด้วยกันให้ทางอีเมลด้วยนะครับ ถ้าพร้อมจะโฟกัสกับเป้าหมาย และเปลี่ยนตัวเองเป็นคนละคนเลยในอีก 1 ปีต่อจากนี้แล้ว สามารถกดที่ปุ่มสั่งซื้อได้เลยครับ แล้วมาลุยไปด้วยกัน